เราจะแข่งทำกับข้าวให้กับเจ๊กินนะฮะ ครบ ครบ อ่าครบเอาเดินออกจากตลาดให้ทัน
อ่าเดี๋ยวมะนาวมะนาว
เหลือยี่สิบวิครับ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paikanurse ครับอยู่ผมข้าวเจ้านะฮะวันนี้อยู่กับน้องด้วยเย่นะวันนี้น้องได้หยุดหนึ่งวันนะครับจริงๆเราจะไปเขาใหญ่กันนะครับแต่ช่วงนี้ดูบรรยากาศเลยทุกคน แบบครึ้มจัดๆเลยนะฮะ ดังนั้นวันนี้เราจะ ไปเที่ยวที่สวนโต้นะครับไหนโต้ไปไหนนะโต้อยู่นั่นนะฮะนี่โต้ฮะ
โตไม่ไหว โตไม่ไหว
โต้ไม่ไหว
ไวมาก
เอาเรื่องนี้เราจะไม่พูด <laughs> โต้รุ่งกันหน่อยนะโอเคนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่สวนโต้นะครับแล้วก็ อยากไปทำอะไรให้กับ น้องบูมกินนะแต่คือเจเจของพวกนี้นะวันนี้เรามีสมาชิกใหม่ด้วยนะทุกคนนี่เลย เจ้ากรนี่ นะวันนี้กรมาในรุ่นอะไรอ่ะ
เอ่อ Forza สามร้อยครับ
ไอ้เหี้ยมัน
เอา
คิดยากขนาดนี้เลย <laughs> Forza สามร้อยนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวทีหลังนะทุกคนอ่าโอเคนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว เราจะแข่งทำกับข้าวให้กับเจ๊กินนะฮะ ใครทำกับข้าวได้ อร่อยที่สุดนะครับคนนั้นนะครับไม่ โดนทำโทษครับ นี่โอเคไหม โอเคครับทุกคนนี่นะเป็นผู้แข่งขันสามท่านนะครับคือครั้งแรกผมจะลงไปแข่งด้วยนะครับทุกคนแต่ เออ
กลัวแพ้
เออกลัวแพ้บ้าจริงๆคือ คือเขาเรียกอะไรไม่มีคนถือกล้องนะเอาโอเคงั้นเรามา แข่งกันสามคนก็ได้แต่เดี๋ยวแบ่งออกเป็นสองทีมเนาะก็คือเดี๋ยวแบ่งกันด้วยแบบความแฟร์ๆกันเลย
แฟร์ด้วย
เนาะแฟร์ๆกันเลยก็คือ โต้อยู่กับกรแล้วกัน <laughs> เพราะว่าโต้โต้ทำกับข้าวไม่เป็นนะทุกคนคือทำเป็นแหละนิดหน่อยใช่ไหมทำอะไรเป็นกับข้าวที่แบบทำอร่อยที่สุดในในโลก
อ่า
คิดยากขนาดนี้
ข้าวคลุกน้ำปลาอย่างเงี้ย
ข้าวคลุกน้ำปลาไอ้เหี้ยมันไม่ต้องทำ <laughs> นะแต่กรกรเก่งไหม
พอได้ครับพอทำอาหารเป็นนิดหน่อย
นี่ กรได้อยู่แล้วแหละนะส่วนหนึ่งปล่อยมัน
YouTube ครับ
นะ <laughs> หนึ่งจาก YouTube นะฮะเอาโอเค อ่ะ วันนี้แบ่งออกเป็นสองทีมนะครับนี่คือทีม A นะครับก็คือเจ้าหนึ่งนะครับทีม B จะเป็นโต้กับ กรสองคนเลย เราจะทำอาหารชนิดหนึ่ง ให้เจ๊ชิม ถ้า ใคร ไม่อร่อยคนนั้นโดดน้ำ โอเคไหม แล้วถ้ามันไม่อร่อยทั้งคู่คือโดดหมดนะเว้ย <laughs> โอเคนะ เข้าใจนะ
เตรียมใจมาแล้ว ชุดเลย
<laughs> โอเค ดังนั้น อย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดไนท์กัน นะครับเพื่อซื้อวัตถุดิบ เพื่อซื้อวัตถุดิบ แต่โต้กับกรต้องไปพร้อมกันนะคือคือไม่คือห้ามวิ่งแยก ง่ายๆพี่จะมีเวลาคือห้านาที ให้วิ่งเข้าไปซื้อวัตถุดิบ ด้วยงบประมาณคนละทีมละสองร้อยบาทอ่าทีมละสองร้อยบาทสองทีมเนี่ยสองทีมแข่งกันนะสองทีมอันนี้ให้ส่งตัวแทนได้คนหนึ่งอาจจะส่งใคร
มามามา
โตบอกวันนี้ไม่ไหว <laughs> โตบอกวันนี้ไม่ไหวอ่ะมามาโตมายืนให้กำลังใจเพื่อน หนึ่งกับกรนะ
ครับผม
เกมนี้ใครแพ้ โดนลดไป หนึ่งนาที
นาทีเดียว
อืม หนึ่งนาทีนะแข่งกันนะง่ายๆเลยเกมเราง่ายอยู่แล้ว บอกชื่ออาหารอีสานใครพูดไม่ได้คนนั้นแพ้นะพร้อมไหม น้องมาเป็นพยานให้ด้วย
แบบยังไง
สลับกันพูดเหรอ
สลับกันพูดไงใครทีมไหนพูดไม่ได้ทีมนั้นแพ้นะโอเคไหม พร้อมนะ ใครจะเริ่มก่อนเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ อ่าโอเคก่อนเริ่มก่อนนะ
ผมเริ่มก่อนใช่ไหม
อ่าโอเคพร้อมหนึ่งสองสามเริ่ม
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
อ่า ต้มอึ่ง
ต้มเอิง
เอ่อ ขี้เหล็กปลา
ขี้เหล็กปลา
ต้มเป็ดปลาไหล
ต้มเป็ดปลาไหล หนึ่ง สอง
ผัดเผ็ดเนื้อ
ผัดผัดเผ็ดเนื้อ
ได้อยู่
อ่ะหนึ่ง สอง
ตำหนู
ตำหนู อ่ะหนึ่ง สอง
ย่างหนู
ย่างหนูหนึ่งสอง
ส้มต
ส้มตำ หนึ่ง สอง สาม
ำชนะ
โอเคนะถ้างั้นโอเคหนึ่งชนะไปนะครับดังนั้นหนึ่งได้ห้านาทีทีมโต้กับ กร ได้แค่สี่นาทีเท่านั้น เมนูในวันนี้ให้คิดก่อนเลย นะก่อนที่เราจะขับรถไปถึงที่นู่นนะครับ ไก่อบฟาง โดยที่ ไม่อบฟาง คือเรามีหม้ออบให้ทุกคนอันนี้ผมต้องสารภาพเลยเนื่องจากว่าเราหาฟางกันมา สามสี่ วันแล้วทุกคนอันนี้มันหน้าฝน มันหายากมาก มันหายากมากแล้วก็ กลัวจะไปไหม้บ้านโต <laughs> คิดว่าไม่น่ารอด <laughs> ไม่แน่ๆนะครับเราจะทำไก่อบฟางนะครับสูตรใครสูตรมันเอาให้อร่อยที่สุด เดี๋ยวพี่มีงบให้ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ตลาดไนท์เลยโอเคฮะไปกันเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไนท์แล้วนะครับ หน้าร้าน Big and Bank นะครับ ใครจะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ที่นี่เลยนะฮะ ตอนนี้สองทีมเราพร้อมแล้ว พร้อมไหมเนี่ย ดูหน้าตาทุกคนเลย พร้อมไหม เดี๋ยวใครไปก่อน
จะให้หนึ่งไปก่อน
หนึ่งไปก่อน มีเวลากี่นาที
อ่า
ห้านาทีเท่านั้นนะ ถ้าเกินของที่เกินคือตัดทิ้งหมดเลยนะ โอเคไหม โอเคนะ สองร้อยบาท คิดออกไหมเนี่ยว่าจะเอาอะไรบ้าง จริงๆไอ้คนไปหลังเนี่ยมันดีนะ เพราะว่ามันได้คิดก่อน อ่ามันไม่ได้คิดก่อนว่ามันจะซื้ออะไรนะครับ อันนั้นเดี๋ยวแบ่งกันไปเนาะ แบ่งกันไปทุกคนคือมันมีกล้องตัวเดียวครั้งแรกว่าจะให้ไปพร้อมกันแต่ตอนนี้มีกล้องตัวเดียวงั้นให้หนึ่งไปก่อน ห้านาทีเท่านั้น หนึ่ง สอง สาม ไป
อันนี้ไก่บ้านไก่พันธุ์ครับ
อันนี้ไก่พันจ้ะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
โลละเก้าสิบบาท
เอาตัวหนึ่ง
ทุกคนมันเลือกด้วยนะ มันเลือกร้าน รู้ไหมว่ามันเลือกร้านเพราะอะไร
ร้อยแปดบาทจ้ะ
กี่นาทีแล้ว นี่ได้แล้วนะครับ รอป้าทอนนะ รอป้าทอนกี่นาทีแล้ว หนึ่งนาทีแล้วหนึ่ง เหลือสี่นาที เหลือสี่นาที เหลือสี่นาที
เอากด
เหลือสี่นาที
กดดันคนทอนแล้วตอนเนี้ย
เหลือสี่นาทีนะ โอเค ไป จะซื้ออะไรต่อ จะซื้ออะไรต่อหนึ่ง
ผักผัก
ผัก เอาอะไรบ้างเนี่ย เอาอะไรบ้าง นี่อะไร
เห็นละมีพริกไทยไหมครับ
ร้านขายผักอีกจะมีพริกไทยด้วยไงวะ
โอเคครับแล้วก็กระเทียมถุงหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ทันไหมกี่นาทีแล้วกำลังจะสองนาทีแล้วครับทุกคนเหลืออีกสามนาทีทันทันเหลือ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 นะทัน
เหลือเหลือ เดินชิวเลยเดินชิวเลยเดินชิวเลย
ไปเอาเดินชิว
มีไหมพี่มีพริกไทยไหมครับใช่ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กระชายครับ
ต้องใช้กระชายด้วยเหรออ๋อสูตรลับสูตรลับ
รับสุดรับ
สูตรลับบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่ได้
โอเค
นี่ไงพี่ครับนี่อ่าใช่ใช่ครับ
พี่เขาเข้าใจว่าพริกไทยเม็ดคือพริกไทยเขียวจะเอาไปผัดเหมือนผัดขี้เมานะ
อืม
กี่นาทีแล้ว สองนาทีครึ่งเหลือครึ่งทางโอ้ชิวๆเลย ชิวๆเลย
น้ำจิ้มต้องทำเองไหม
ทำเองสิ
ทำเองด้วย
จะบ้าเหรอ
เอา เอาพริกสดด้วยก็ได้ครับ เอาขีดหนึ่งครับ
ทันไหมเนาะเหมือนจะทันแต่มันก็เหมือนจะไม่ทัน
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ได้ไหมได้ไหม
ครบแล้ว
กี่ทีครบแล้วเหรอ เอาดี นี่สามนาทีสิบเอ็ดวิเองนะทุกคน ครบแล้วเหรอ
ครบ
ครบ อ้าวครบเอาเดินออกจากตลาดให้ทัน
อ่าเดี๋ยวมะนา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 ว ครับเดี๋ยวเอามะนาวอันหนึ่ง จบเลย จ่ายกับอันนั้นครับ เรียบร้อยครับ
อ่าไป ไปทันไหม
หันดิพี่
อย่าให้พวกนั้นเห็นนะว่าซื้ออะไรมาบ้าง โอเคกี่นาทีเนี่ยกี่นาที
เรียบร้อยครับ อ้าวคนตามหาย
เอ้า กี่นาทีแล้ว สามนาทีห้าสิบอ่าโอเค ทันเสร็จมาแล้วนะ
ครับผม
มีเวลาเหลืออีกนาทีหนึ่งนะ ชัวร์เปล่าว่าไม่ลืมอะไร
ชัวร์ครับ
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
ชัวร์
แล้วถ้าที่สวนขาดอะไรไม่เกี่ยวนะ ออกไปซื้อไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ไม่เกี่ยวนะออกไปซื้อไม่ได้นะ
ครับผม จบแล้ว
เกลือเกลืออะไรงี้ ไม่รู้ว่าที่นู่นมีหรือเปล่า
อ้าว
ไม่รู้นะ
ครับไม่เป็นไรไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ด้วย ไหวนะ โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคนะทุกคนงั้นถือว่าหนึ่งหยุดแค่นี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูคู่นี้กันว่า จะซื้ออะไรกัน โอเคครับ ต่อไปเป็นทีม B นะครับ คิดไว้ยัง
คิดไปแล้วครับ
ต้องไปด้วยกันนะ คือเดินห่างกันเกินหนึ่งเมตรนี่ตัดตัดสิทธิ์เลยนะ ตัดสิทธิ์เลยนะ คือวิ่งต้องจับมือกันวิ่งเลยนะ โอเค ว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเอาเปรียบเพื่อนไง เพราะเพื่อนคนเดียวใช่ไหมล่ะ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยว คิดไว้แล้วสี่นาทีน้องตั้งไว้ยัง
ยัง
ตั้งตั้งสี่นาทีก่อน
กดเริ่มก็ได้
สี่นาทีเท่านั้นนะ
วิ่งปุ๊บกดเริ่มเลย
พร้อมนะ
ครับผม
พร้อมนะ เอาให้ครบนะ เอาให้ครบ แล้วนี่มาลุ้นกันด้วยว่าสวนโต้จะเหลืออะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ไม่รู้นะ เพราะเราไม่รู้จริงๆนะ โอเค พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป
พูดทำไมมีตัวใหญ่ๆเลย มีเล็กกว่านี้ไหมครับ
พี่นุ้ยไก่บ้านสับไหมครับ
ครับครับว่า
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ลอง
นี่ซื้อไก่บ้านนะทุกคน ตังค์ไม่พอไม่ได้นะเว้ย
เอาตัวนี้ครับ
ตังค์ได้แค่ไหนเท่านั้นนะเว้ย กี่นาทีละ จะหนึ่งนาทีแล้วนะฮะทุกคน ไม่ต้องรีบพี่ ไม่พี่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ขอตังค์มาเลยครับ จังหวะนี้
มีคนเร่งแม่ค้านะฮะ
ครับ
โอเค ไป ไปต่อเลย ขวาขวาผักอยู่ขวานู่น
หอมอันนี้เท่าไหร่ครับ เอานี้ครับ ไม่เอาครับไม่เอา
อันนี้ซื้ออะไรซื้ออะไร
ต้นหอมผักชีครับ
ต้นหอมผักชี
ตังค์ให้ยัง
นี่นี่ตังเขาตังเขา
เอาเอาจะไปหยิบตังค์เอาคืนทำไม
ดู
หาอะไรหาอะไรบอกก่อนหาอะไร
ซอยวะเนี่ย
หาอะไรเนี่ย
หาเครื่องปรุงของมัน
เครื่องปรุง
ดี ใหญ่แท้ ไข่ไข่ไข่ ไข่มีแต่ใหญ่ๆเลยอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ เอาถุงหนึ่งครับ ขอพี่แล้วก็เอ่อ รสดีด้วยนะฮะ
พี่รถ
รสดีเท่าไหร่ครับ อันเล็กนะฮะสิบสามบาทสามบาท ทอนมาเลยพี่ ชีขาดอะไรอีกขาดอะไรอีก
มันเอาไม่ออกแล้วทุกคนมันเอาไม่ออก
กระเทียมกระเทียมกระเทียมไหมพี่ กระเทียมกระเทียมกระเทียม ขอบคุณนะครับ เอาแค่นี้พี่ เอาแค่นี้จริงๆครับ เท่าไหร่ครับ โอ้ขอบคุณครับของฟรีฮะ
ไปซื้ออะไรต่อซื้ออะไรต่อ
พี่ขาดอะไรเราขาดอะไร
เดินหนึ่งนาทีครึ่ง
แปลอะไรต่อแปลอะไรต่อ
เหลือหนึ่งนาทีครึ่ง
เอาอะไร
หาหาอะไร ซอสซอสซอส นี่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 ซอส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 หอย
เอ้าร้านเมื่อกี้ก็มีมันไม่ซื้อว่ะ
ใช่ไหมพี่
<laughs> โอเคแล้วแต่เอาเวลามาเหลือเวลามาเหลือ
มันยื้อเวลาพี่
ไม่มีซอสขวดน้อยเลยซอสขวดน้อย
มึงเอาเองไม่รู้หรอก
กี่นาที
เหลือหนึ่งนาที
เหลือหนึ่งนาทีนะครับต้องออกไปนอกตลาดนะ ต้องออกไปนอกตลาดนะตอนนี้
สามห้า
พอไหม
สามนาทีนะครับ
เอา ยังไม่พออีก
ตังค์ไม่พอ
น้ำตาลนะ มีว่ะหมดละ หมดแล้วนะ น้ำปลาเท่าไหร่ น้ำปลาเรามีไหม มีแก้ว
สามสิบวิ กี่วิ เหลือยี่สิบวิครับ สิบเก้าสิบแปด สิบเจ็ดสิบหกสิบห้า สิบสี่ สิบสาม ระวังรถ โอเค เออ โอ้ โอเคฮะ ตอนนี้
ตังทอนด้วยอ่ะ
กลับมาทันนะทันไหมทันไหม
นิดนึง
อ่าทันทันทันก็คือทันเมื่อกี้น้องกดช้า โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า สองคนนี้เลือกของมาค่อนข้างแตกต่างกันด้วยนะ แตกต่างกันมาก แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า
โชว์สิ
อันไหนจะอร่อยกว่ากันเดี๋ยวอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์มันมีกิจกรรมที่นู่นอีกโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนโต้นะครับโอเคไป โอเคนะทุกคนตอนนี้เราจัดของเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันแล้วแต่สำคัญตรงนี้ฮะเรามีหม้ออบไม่เหมือนกันนะครับทุกคนมันมีหม้ออบก็คือเป็น หม้ออบลมร้อนนะครับ กับเอ่อเป็น หม้ออบแบบอบทั้งอันนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าหม้ออบฝาบนเนาะโอเคนะครับดังนั้น เราจะมีเกมให้เด็กๆเล่นนะครับเพื่อที่จะต้องเลือกว่าจะได้หม้ออบแบบไหนเพราะว่าหม้ออบแต่ละอันนะมันจะ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรฮะไปเลย โอเคนะฮะอันนี้เป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งสามท่านนะฮะ <laughs> มามาเล่นเกมกันแล้วกันเอาง่ายๆแล้วกันว่าตอนนี้มันมันใกล้ค่ำแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะไม่ได้รับประทานกันว่าทำอาหารอีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะเกมนี้นะครับมี ชื่อว่า เกมทายจังหวัดนะครับ เอาจังหวัดในประเทศไทยห้ามซ้ำ ห้ามซ้ำนะ ภาคเหนือ ห้ามซ้ำเนาะเพราะนั้นโอกาสหนึ่งถึงแม้มีคนเดียวแต่เขามีสองแปลว่าโอกาสผิดเขาสูงกว่านะ เข้าใจนะแปลว่าเขาจะผิดง่ายกว่าเราดังนั้นเราคนเดียวเราได้เปรียบนะโอเค อย่างเงี้ยโอเคแล้วนะ <laughs> พร้อมนะ ให้หนึ่งเริ่มเพราะหนึ่งมาคนเดียวโอเคนะครับเพื่อที่จะชิงหม้ออบกันนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ เชียงใหม่
ตราด
ตราด
ลำปาง
ลำปาง ลำพูน หนึ่ง สอง
ปาย
ปาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ปายมันเป็นอำเภอมันไม่ใช่จังหวัด โอเค เอาได้ผู้ชนะแล้วนะ รู้ยังว่าสองคนแม่งไม่ได้ดีกว่าหนึ่งคนนะโอเค
ตลอดเลยลนทุกที
ต้องต้องกระแทกมัน มันบอกว่ามันลนเงี้ยต้องกระแทกมัน
โอเคงั้นพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งจะเลือก หม้ออบฝั่งไหนครับ
นู่นครับ
ฝั่งนู้นนะเป็นหม้ออบฝาบนนะฝาบนนะโอเค โอเคฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาชิงศึกชิงมีดของหนึ่งกันนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่หนึ่งนะครับเขาจะใช้มีดตัวเองนะทุกคนนี่นี่นี่ยกยกมาให้ดูหน่อยเนี่ยมีดของตัวเองนะครับดังนั้น เรามาเล่นเกมกันเหมือนเดิมเลยครับง่ายๆถ้าฝั่งนี้ชนะนะครับก็คือพี่หนึ่งจะไม่ได้ใช้มีดของตัวเองนะ แต่ถ้าพี่หนึ่งชนะพี่หนึ่งได้ใช้มีดของตัวเองนะครับเพื่อเป็นการไม่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทุกคนเพราะว่าเรามีจริงๆเรามีมีดเตรียมไว้ให้อยู่ด้านหลังนะครับนะฮะ เอาง่ายๆเลยฮะชื่อ ผู้หญิง นะครับ <laughs> ชื่อเล่นผู้หญิงที่เป็นที่ยอมรับได้โดยมีเจ๊อยู่ข้างหลังนะ ถ้าอันไหนเจ๊ยกมือว่าเฮ้ยไม่ได้ชื่อนี้ไม่มีในโลกนะครับ ชื่อผู้หญิงครับ ไม่มีในโลกนี้ ไม่ได้นะ ชื่อเล่นนะชื่อเล่นนะ น้องเตรียมตัวนะไม่ได้ยกมือเลยนะโอเคไหม พร้อมนะครับ หนึ่งเริ่มครับ
ต้นอ้อ เชอรี่
โอเค
น้
น้ำ
กวาง
กวางอะ หนึ่ง สอง สาม ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันเยอะมาก เยอะจริงๆทุกคน
ของไม่ทัน
คือมันพยายามที่จะไม่พูด
<laughs> พยายามที่จะไม่พูดชื่อที่มัน
ไม่พูดชื่อของผู้หญิงของมันนะ
มันมีอยู่สองอย่างทุกคน หนึ่งคือ มันไม่รู้จริงๆกับอีกสองคือ
พูดไปปุ๊บมันจะกลายเป็นประเด็นในที่
เขาจะไม่ชูชื่อของตัวเองไว้มันจะมีประเด็น <laughs> โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับมีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับใครทำไก่เสร็จ ทันในหนึ่งชั่วโมงใครเสร็จก่อนรับไปหนึ่งคะแนนนะครับโอเคพร้อมไหม พร้อมแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงน้องจับเวลาตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
สี่โมงยี่สิบ
สี่โมงยี่สิบสองนะครับทุกคนเนี่ยฮะ สิบหกยี่สิบสองนะครับดังนั้นสิบเจ็ดยี่สิบสองต้องเสร็จนะครับต้องเสร็จนะครับ พร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับไปเลย
ครับ